เออ
นี่อย่ามาแหกมายืนใกล้ลูกชายว่านะ ทั้งสองคนเลย
โอ้ย
โอ้ยอยากอยู่ใกล้ตายละอ้าวแล้วก็หนีไปไกลสามหมื่นลี้เลยไม่งั้นเก่งนักแค่นี้มาติดเสื้อลูกชายว่านะ
มาไม่เอา ยายดูดีๆสิครับครับ ตรงนี้เลยใกล้ๆยายนั่ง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 ครับ ครับ ใช่ไหมครับ
โอ้ยไม่ใช่หรอกไม่ใช่หลานยาย
ดูดีๆนะครับ
นี่หลานยายไม่ซกมกอย่างนี้หรอกหลานยายเนี่ยนะเขาพูดชัดแล้วก็พูดเสียงดังๆเหมือนยายนี่คนนี้ไม่ใช่โอ้ยสิป้า
น่ารักจังเลย จอจ๋าจอ จอจอคนดีของเจ๊แหมอยากเล่นคนก็ไม่บอกเจ๊
ไม่ใช่ไม่ใช่นี่ หลานยายไม่มีแฟนเหมือนยายเจอย่างนี้หรอก
นี่ยาย
อะไร
ยายเรียกใครเจ๊
ฮะ
เรียกใครอ่ะ
ที่บ้านไม่มีกระจกส่องละ
ส่องทำไม
ไปไปไปคำพล พายายไปยังไม่ได้เรื่องเลยเขามาทำไมก็ไม่รู้
นี่อย่ามาจับจุดบ้างไฟเลยพูดจาน่าเกลียดจริงๆเลยโอ้ มีคนว่าเจ๊เจ๊โหนะจ๊ะจ๋าปลอบใจ
ยายครับเดี๋ยวให้จอร์จเขาล้างตัวแล้วมาดูอีกทีนะครับ
ไม่เอาแล้วเสียเวลา
มานี่มานี่แล้วมานี่มานี่แล้ว
ใครอยากเล่นบ้างครับ
จอร์จน่ารักจังเลยชอบหมักคนเหรอจ๊ะนี่มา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 เดี๋ยวเจ๊จะช่วยหมักนะ
ยืนเลยนะครับ ยืนเลยนะครับ
มากันครบแล้วค่ะ
ฉันน่ะขายขี้หน้าเขามากเลยนะนางแหนม ไหนว่าคนของแกเนี่ยเก่งนักเก่งหนาไงล่ะ
แหนมขอโทษค่ะคุณนายค่ะ
แค่ขอโทษมันน้อยเกินไปมั้ง เธอเนี่ยสมรู้ร่วมคิดกับตลาดฝั่งนู้น แล้วก็หาคนที่ทำบั้งไฟไม่เก่งมาทำให้แม่ฉันใช่ไหม
อุ้ยเปล่านะคะ คุณเดือนขาแหนมเปล่าจริง ๆ ค่ะ
แล้วทำไมฉันถึงได้แพ้หลุดลุ่ยขนาดนั้นน่ะ
ก็
แม่คะ อย่าไปว่าพี่แหนมเลยค่ะ แค่เขาหาคนมาทำบั้งไฟให้เรานะคะ ก็ดีแล้วนะคะ
เสียแรงไว้ใจ
ช่างมันนะคุณ เรามาทำบุญ ไม่มาคิดเอาชนะเอาแพ้อะไรกัน
อ่ะฉันจะไม่คิดอะไรเลยนะจะบอกให้ถ้าไอคนที่มันชนะฉันเนี่ยไม่ใช่นางส้มเน่า นี่นับจากวันนี้เป็นต้นไปฉันจะคิดค่าเช่าแผงแก่นางแหนม
อุ้ยแต่คุณนายขาแหนมเนี่ยหาบเร่นะคะไม่ได้มีแผงเหมือนคนอื่นเขานะคะ
อ้าวถ้าอย่างนั้นก็คิดค่าผ่านทาง หรือไม่ก็ไปขายนู่นตลาดเฮงเจริญตลาดเดียวเลย
โอ้ยใจร้าย
อ้าวไหนๆก็เคลียร์คดีแหนมไปละเคลียร์คดีในจอร์ดอีกสักคดีดีไหมคะแม่
พี่เดือน
ต้องเป็นห่วงเขาหรอกนะ ในนั่นน่ะเขามีเจ๊รำพาคอยอุปถัมภ์อยู่ละต้องกลัวเจ๊ปล่อย
เรียกผมเหรอครับ
ใช่เรียกนายนั่นแหละ
คดีอะไรเหรอลูกเดือน
ไง จะสารภาพเองหรือว่าจะให้ฉันฟ้องด้วยภาพ
คือเดือนพูดเรื่องอะไรผมไม่รู้เรื่องเลยครับคุณแม่
เดี๋ยวใครเป็นแม่แก
ขอโทษครับผมคิดว่าเป็นแม่ตลอดเวลาเลยครับคุณนาย
แม่คะ ไหนเนี่ย แอบไปรับคนไปส่งที่ตลาดเฮงเจริญค่ะ
เฮ้ย นายจอร์จ
ไม่จริงครับคุณนาย คุณเดือนใส่ร้ายผม ผมถูกใส่ร้ายผมถูกใส่ร้าย
เนี่ยคนดูมันนะไอ้พวกนี้มันรู้มากจะตายแต่มันแกล้งจะเป็นโง่นะเนี่ย
แต่ว่าเราจะไปกล่าวหาเขาลอยๆก็ไม่ได้หรอกนะลูกเดือน
ใช่ครับ ใช่ครับใส่ร้ายฝรั่งในวัดบาปกรรมทำอะไรคิดถึงพระคิดถึงเจ้าด้วยนะครับ
เป็นผู้ร้ายปากแข็งใช่ไหมนี่แม่ขา เดือนมีรูปให้แม่ดูค่ะ
อะไรอ่ะ
นี่เลย
รูปใครกันลูกนี่เห็นมีแต่รูปคุณนายส้มจีบ
ไปถ่ายรูปมันมาทำไม
ไม่ คุณอาครับ ผมเห็นพักหลังคุณเดือนคุณบริพัตรจู้จี้จู้จี้กันมากเลยครับ
เฮ้ย
คุณเดือนชอบคุณบริพัตรใช่ไหมครับผมรู้ผมดูตาผมรู้
จะบ้าเหรอ
ผมรู้
บอกมาเดี๋ยวนี้เลยนะว่าไม่จริงไม่จริง
ไม่จริงค่ะไม่จริงไม่จริง
ไม่จริงได้ยังไงครับ หลักฐานอยู่ในคลองผู้ร้ายปากแข็ง
ไหนจอด
ไปถ่ายรูปทำไมไปถ่ายรูปมันมาทำไมไม่เดือนไม่เดือนไม่เดือน นี่ ยุลูกใช่ไหมยุลูกใช่ไหมใช่ไหม ยุ เบาๆอยากตีก็รู้เลยว่าเจ็บเป็นไงเหรอใช่ไหมฮะฮะ ใช่เปล่าเนี่ยใช่ไหมยุลูกใช่ไหมแม่พอค่ะพี่เดือนเจ็บ
แม่ฟังหนูหน่อยค่ะ
คุณ
พูดไปเลย
เลยไม่ไหวอะไรล่ะเอาได้รำคาญจริงเชียว
ครับ ไอ้รถตอนมานี่ครับคุณนายครับมันมีปัญหาตลอดเลยนะครับนี่เราต้องเข็นกันมาตลอดทางแล้วคุณนายครับและอีกอย่างนะครับเรามาเนี่ยเสียค่ารถนะไม่ได้นั่งฟรีนะ
ใช่
และอีกอย่างครับคุณนายครับรถเนี่ยดังทั้งคันเลยครับยกเว้นแต่กับวิทยุสองอย่างที่ไม่ดังอ่ะ แล้วอย่างนี้ยังไงนะครับจะทำไงเนี่ย
โอ้เรื่องนั้นไม่ต้องห่วงหรอก บริษัทรถเขารับผิดชอบอยู่แล้ว เขาส่งรถคันใหม่มาแล้ว
เอ้ยไม่ต้องเข็น
แต่มีข้อแม้ว่าจะต้องแลกกับที่ฉันสัญญาเอาไว้ว่าจะไม่คิดค่าเช่าแผงฟรี1 วันตอนที่พวกแกไล่จับนางแหนมแล้วก็นายจอร์จทั้งหมดเป็นอันว่าหายกัน
มาผ้าป่าเที่ยวนี้ไม่เสียเที่ยวเลยนะได้กำไรตั้ง2 เล่งไม่รู้ว่าป่าเนี้ยพวกนางเนื้อทองมันจะเป็นยังไงกันบ้าง
คงจะเป็นลมลงกรีดล่วงลงไป3 เด้งแล้วมั้งคะคุณนาย
ถูกใจว่าจริง
ๆโอ้ยต้องเล็กนะคะคุณนายอะนึกว่าถ้าจะลีนะพอจุกมันฟิวแล้วมันก็แฝวแล้วมันก็แฝว
อ่ะหนูมาเช็คบิล อาเจ๊ ฮะแล้วเป็นอะไรเนี่ย ไม่ดีใจกับม่าเหรอวังหน้าหักหน้านางเนื้อทองมังได้อะไม่ดีใจกับมาม่าเลยเหรอฮะ
โอ้ หน้าแตกนิดเดียวนะไม่เห็นต้องอารมณ์เสียเลยนี่เขาคุณหนู
ใช่ เราไม่เลือกใครหลังใครนะไม่เกี่ยวกับเผ่าพันธุ์เราเลยนะ
เกี่ยวสิมาม่า คุณเดือนเขาสงสัยฝรั่งคนนั้นเหมือนกันแหละ
โอ้ ที่แท้ก็ห่วงผู้หญิง มาว่านะเอาหัวสมองน่ะมาพัฒนาตลาดของเราเลยกว่า
งานตลาดผมก็ไม่ได้ทิ้งอยู่แล้วแต่ว่าผมจะต้องกระชากหน้ากากไอ้ฝรั่งหลอกลวงคนนั้นให้ได้นะมามะ
ตั้งใจ ลงลงมาลงลงมาลงลงมา
ล่วงแล้วล่วงแล้ว
ลงลงมาลงลงมาลงลงมา
ล่วงแล้วล่วงแล้วเฟล
ยิ่งดูอยู่เลยอ่ะ โอ๊ย โอ๊ย
คุณดวน
นายแกล้งฉันเหรอ
ผมไม่ได้แกล้งคุณเดินเอาหูไปนะเอาท่าไปร้ายเอง
จะพูดก็พูดมาถูกๆหน่อย เขาเรียกว่าเดินไม่ดูตาม้าตาเรืออย่า
ผมพูดผิดอีกแล้วเดินมาดูตามมา ดูทำไม
ต้องพูดดีกว่าวันหลังอ่ะ
พี่เดือน แม่เรียกแน่